Lu pecinta Blackpink, memang personilnya siapa aja namanya?
Weh, Lisa Blackpink.
Siapa aja?
Udah itu doang. Lagunya Lalisa, Lisa doang.
Lalisa itu bukan Blackpink, Lalisa solonya.
Nah, Money Money Money.
Itu solonya juga.
Oh, berarti saya pecinta Lisa Blackpink.
Tadi, tolong ya, dihujat aja.
Loh, wah, dihujat. Orang gue pencinta
Gak bisa aja, tadi bilang pecinta Blackpink, ayo sebutin 4 membernya siapa.
Lisa.
Terus tiganya.
Mirip Lisa semua.
Ya enggak, tapi kan beda.
Nggak, enggak dong. Kalau Jisoo mirip Lisa emang kenapa? Emang jelek? Kok lu gue jadi ngatain sih?
Jisoo itu, loh enggak dong, enggak bisa beda gini loh. Saya tuh fans dia Jisoo.
Oh,
Jisoo itu
emang ini harus diserang.
enggak.
Ini emang harus serang.
ผู้จัดรายการโทรทัศน์ นักแสดง YouTube และนักจิตวิทยา เป็นที่รู้จักกันดีในประเทศอินโดนีเซีย เดดดี้ คอบูเซีย พูดถึงลิซ่า โดยมีดร.เทียทาผู้สัมภาษณ์ถามว่า คุณบอกว่าคุณรักแบล็คพิงค์ คุณช่วยบอกเกี่ยวกับสมาชิกของแบล็คพิงค์ได้ไหม เดดดี้ตอบว่าลิซ่าแบล็คพิงค์ ลิซ่าเท่านั้น เพลงของเธอคือลลิษา นั่นทำให้ผู้สัมภาษณ์ต้องบอกว่าลลิษาไม่ใช่แบล็คพิงค์ ลลิษาคือเพลงโซโล่ของลิซ่า โดยเดดดี้ยังพูดต่อว่ามันนี่ นั่นเป็นเพลงโซโล่ของลิซ่า เดดดี้จึงออกตัวว่า นั่นแปลว่าฉันเป็นคนรักลิซ่าหรือแฟนคลับลิซ่า บรรยากาศภายในการสัมภาษณ์ดูปั่นป่วน นั่นก็เพราะว่าเดดดี้บอกว่าชอบแบล็คพิงค์แต่รู้จักเพียงสมาชิกคนเดียวคือลิซ่า สิ่งนี้ทำให้ดร.เทียทาผู้สัมภาษณ์ ซึ่งเป็นแฟนตัวยงของกลุ่มดูแล YG Entertainment เกิดอารมณ์แปรปรวนนั่นเองค่ะ
Lu pecinta Blackpink, memang personilnya siapa aja namanya?
Weh, Lisa Blackpink.
Siapa aja?
Udah itu doang. Lagunya Lalisa, Lisa doang.
Lalisa itu bukan Blackpink, Lalisa solonya.
Nah, Money Money Money.
Loh enggak dong, enggak bisa beda gini loh. Saya tuh fans dia Jisoo.
Oh,
Jisoo itu
emang ini harus diserang.
enggak.
Ini emang harus serang.
ไปกันที่คลิปที่ถูกพูดถึงกันเป็นอย่างมาก เมื่อพี่ฮุนนี่น่ารักมากๆ ให้เครดิตกับทราเซียโจเซฟ โดยการแท็กเธอบนหน้าปก เธอจึงลง TikTok ด้วย react ต่อไอดอลทั้งสองที่ใช้ท่าเต้นของเธอ โดยตั้งแต่เริ่มต้น หน้าทราเซียเต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะ แสดงความปลาบปลื้มมากๆ เมื่อเห็นลิซ่าและฮุนนี่เต้นท่าเต้นในสไตล์ของตัวเอง เธอปรบมือและให้กำลังใจจบเพลงด้วยการยกนิ้วให้เพื่อเป็นการแสดงความชื่นชอบของเธอค่ะ สำหรับเครดิตหน้าปกในคำบรรยายใต้ภาพว่า วันนี้เป็นวันของฉันจริงๆ ขอบคุณลิซ่าและฮุนนี่ ไปดูผู้ปกครองของเด็กหญิงลิซ่าสาขาเกาหลีใต้อย่างดิสแพทค่ะ ที่พาดหัวข่าวถึงลูกรักอย่างลิซ่าว่า ลิซ่าแบล็คพิงค์อิ่มเอมใจมีสไตล์ไม่ว่าจะใส่ชุดไหน ลิซ่าผมสั้นสีทองได้อย่างสมบูรณ์แบบเขย่าหัวใจแฟนๆด้วยรอยยิ้มที่ผ่อนคลาย แฟนๆต่างชื่นชมเธอด้วยความคิดเห็นเช่น เธอสวยขนาดไหนน่ะหรอ ก็แค่เทพธิดา น่ารักเป็นที่สุด และสุดท้ายเสียงของลิซ่าในเกม PUBG Mobile ค่ะ เสียงของลิซ่า เสียงนี้สามารถฟังได้ทั้งวันเลยค่ะ
I'm going in. I'll cover you. Let's go. I'll take the back. There's an ambush. Form up. Help! Spread out. Get in a room. Charge. Cover me. I need a gun. Cover me. Enemy. Don't shoot. Get down. I got a gun. Fall back to safe zone. Fall back. Head towards the mark. Get to the safe zone. Search for vehicles. Form up on me. Retreat. Form up on me. Get in the car. Danger ahead. Excellent work. Same team. Stay alert. I need medicine. I need ammo. I have ammo. I need a scope. I got supplies. I got meds. Bring up voice chat. Bring up voice chat.